คุณไสยของคุณเนี่ยจะบอกว่าคนที่โดนคุณไสยเนี่ยไม่ได้หมดง่ายๆนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นวิบากกรรมเก่า เหมือนกับว่าเราเป็นพวก เล่นแร่แปรธาตุเจ้า เจ้าอะไรเนี่ย เจ้า พิธีมาก่อนเงี้ย ฉะนั้นเรื่องที่คุณจะต้องโดนเนี่ย คุณต้องรับวิบากกรรมอีกเป็นสิบปีเลย เขาบอกเรื่องเนี้ย วิธีแก้ก็คือ ต้องพกน้ำมนต์น่ะ กินก็กินน้ำมนต์ อาบน้ำก็อาบน้ำมนต์ เสื้อผ้าก็ซักน้ำมนต์ แล้วก็ คือจะโดนเกี่ยวกับอย่างเงี้ย พลังงานไม่ดี หรือว่าอะไรเงี้ย คนจะส่งของมา หรือว่าคนชอบลองของกับคุณ แล้วก็จะเป็นเรื่องของพลังงานไม่ดีเนี่ย เหมือนคุณเป็นแม่เหล็กอะ ดูดพลังงานไม่ดี มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมเก่าที่คุณเคยไปทำเขาไว้ แล้วเขาก็มาทำคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็น และเจ้ากรรมนายเวรที่มองเห็น คนชื่อลิกแฟน คบได้นะคะ คบไปเลย คนชื่อลิกอะ ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาสนใจหนูอยู่ ลิน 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 สามสิบหก แฟนคบกันปัจจุบันใช่คู่เราไหมคะ เป็นอย่างไรบ้าง จะได้จดทะเบียนกันไหมคะ คนเกาหลี คนเกาหลี อืม คนเกาหลี เดี๋ยวเอาเจอเอาฝรั่งดีกว่า เดี๋ยวฝรั่งมา รอไปก่อนคนเกาหลี ไม่ต้องไปสนใจ แต่คบได้ไม่ได้เสียหายอะไร แต่คู่จริงๆเนี่ยเป็นฝรั่งเด้อ เดี๋ยวจะมา จะเด่นเรื่องความรักในช่วงเดือนที่หกที่เจ็ดเนี่ยแหละ ลิน อืม ก็ประมาณนั้นแหละ คือ พวกคุณไสยเนี่ยจะบอกว่า คนสมัยก่อนเนี่ยเขา เขาเล่นกันเป็นโดยเป็นปกติอย่างเงี้ย ไม่ว่าอะไรก็จะต้องมีเกี่ยวกับคาถาอาคม การรักษาอะไรเงี้ยก็จะมีคาถาใช่ไหม ไม่ว่าจะโดนงูกัดอะไรเงี้ย หยิบใบมุงใบไม้มาเสกคาถาแล้วก็โปะที่แผลก็หาย จะบอกว่าพิธีคุณไสยอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับการดึงจิตดึงใจ หรือว่าการบังคับอะหมอช้างอะ ขนาดว่าเหล็กแดงๆเนี่ยบังคับ ช้างเนี่ยให้เอางวงจับเหล็กแดงๆถ้าไม่บอกให้ปล่อยนะ ก็จะไม่ยอมปล่อยมีในพระสูตรใช่ไหมแต่ว่า มันก็เป็นวิบากกรรมนะไม่ใช่เรื่องดี การที่เราจะไปบังคับช้างหรือว่าอะไรเงี้ยก็เหมือนกับการดึงจิตดึงใจเขาไว้เป็นการกักขังโดยใช้จิต ก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมทั้งนั้นซึ่งบอกว่าคนที่โดนเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยที่มาอยู่ในยุคนี้ ถือว่ามีเยอะมากก็ วิธีก็คือมันก็เป็นวิบากที่ต้องชดใช้อะ ทำได้ก็คือ พยายามสวดมนต์แล้วก็ฟอกจิตฟอกใจโดยการปฏิบัติธรรม แล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองโดยการพกน้ำพกน้ำมนต์ไว้ไปไหนก็จิบน้ำมนต์อะไรเงี้ย น้ำมนต์ก็ น้ำมนต์ถ้าพกยากก็แขวนพระใช่ไหมเวลามีคันหัวเลยเวลาพูดถึงเรื่องคุณไสย คือ พกพระกำพระเอาไว้เงี้ย กำพระเอาไว้ก็ได้แล้วก็ พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาหายด้วยนะโมพุทธายะกำหนดให้ตัวเองบ่อยๆ เวลาเรารู้สึกว่ามีพลังงานแทรก หรือว่าจิตเราลอยไม่เป็นปกติก็ กลับที่เดิมคืนสู่ความเป็นปกติธรรมะเยียวยาทุกสิ่ง ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้แล้วก็น้อมกายน้อมกำไร น้อมจิตน้อมใจเนี่ยให้อยู่ที่ฐานกายอยู่กับสภาวะฐานกายสภาวะแบบปิดอย่าไปเปิด แล้วเราก็จะรอดจากสภาวะที่ เข้ามาแทรกหรือว่ามาแฝงเราเป็นพวกจิตวิญญาณชั้นต่ำหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีลมเพลมพัดนะ ใครส่งของมาไม่ดีกลับคืนสู่ที่เดิมคืนสู่ความเป็นปกติ อัดไปอัดคืนกลับไป ใครส่งผีมาเยอะเราก็จะส่งพญาปุริศาสไปจัดการนะโมทนาสาธุส่งบุญให้ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นสายบุญใช่ไหมเขาก็จะไม่ไม่กระทำคืนใช่ไหมแต่พอดีว่าเราเป็นสายปราบมารไงเราก็เลย ไม่ได้เป็นสายพระแม่มาเรียหรือว่าสายเมตตาอะไรสักเท่าไหร่ เราเป็นสายปราบมารแล้วก็ลงทันประมาณนี้ เวลาเราไปไหนเราก็ชี้ตัวให้ แล้วก็ ผู้ที่มีหน้าที่เขาก็จะไปลงทันโดยแบบด่วนๆแล้วก็จะบอกว่าในช่วงเนี้ย จะเป็น เรื่องของดาวพระเคราะห์หรือว่า ดาวมฤตยูเนี่ยที่มีผลแรงกับพวกที่ เรื่องเกี่ยวกับ คนที่กระทำกรรมชั่วเนี้ย เขาก็จะลงทันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นในช่วงอื่นที่ไม่ติด ไม่ไม่ติดเรื่องดาวมฤตยูหรือว่า พระศุกร์พระเสาร์แทรกเกี่ยวกับ ราหูหรือว่าเกี่ยวกับพระเสาร์หรือว่าดาวมฤตยูที่เรียงตรงกันเก้าดวงมีผลอย่างรุนแรงเนี่ยใครที่กระทำกรรมไม่ดีนะต่อผู้ที่มีพระคุณหรือผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรดวงจิตของผู้บำเพ็ญหรือว่า ดวงจิตของผู้ที่ บริสุทธิ์อย่างเงี้ย วิบากกรรมจะตีผลกลับแบบล้านล้านเท่าก็คือรุนแรงถึงขั้น เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดรอนอะก็คือตายแบบปัจจุบันทันด่วนอันเนี้ยก็ต้องเป็นเรื่องให้ระวังในช่วงมกรากุมภา ใครที่กระทำความผิดนะ หรือว่าลบหลู่ครูบาอาจารย์หรือว่ากระทำกรรม เขาเรียกว่าต่อผู้มีพระคุณน่ะ ชาติศาสนามหากษัตริย์ให้ระวังนะคะช่วงมกรากุมภา จะเป็นเรื่องของดาวมฤตยูเก้า เก้าดวงเรียงตัวกันจะส่งผลแบบรุนแรงแบบเฉียบพลันนะคะ ก็ให้ระวังตัวกันนิดนึง คนที่เป็นหมอดูอ่ะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องของญาณสัมผัสหรือว่าจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ที่เข้ามาแฝงหรือว่าบารมีธรรมนะคะผู้ที่ดูดวงให้ก็จะได้รับวิบากกรรม ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับลูกดวง ฉะนั้นคนที่ มีสายญาณบารมีต้องเช็คให้ดีนะคะว่าการที่เรามาดูดวงให้อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์อนุญาตหรือเปล่าหรือว่าเราน้อมกำลังถึงครูบาอาจารย์ ถ้าเวลาเราดูดวงเนี้ย ก็จะเป็นลักษณะการที่ ได้ญาณบารมีครูบาอาจารย์คุ้มครอง ก็เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันสำหรับผู้ที่เข้ามาแทรกแซงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่แบบว่าบารมีตัวเองยังไม่เต็มหรือว่ายังไม่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็จะโดนวิบากกรรม ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ การที่จะไปทักไปทายใครเนี่ยมันจะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรของ บุคคลนั้นด้วย เหมือนกับว่ายกตัวอย่างอย่างคนที่ไปทำแท้งเนี่ย คนที่ให้การช่วยเหลือให้เงินเขาหรือว่าพาเขาไปทำแท้งเนี่ยจะมีส่วนของวิบากกรรมเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ทำแท้งอ่ะจะต้องโดนวิบากกรรมเนี่ย สิบปีเราเนี่ยก็จะชั่วตามเขาไปด้วยห้าปีอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่เข้าไปแทรกแซงหรือว่าเข้าไปช่วยทำให้เขาเนี่ย แทนที่เขาจะตกระกำลำบากเนี่ยแต่เราไปช่วยเหลือให้เขาเนี่ยดีขึ้นเนี่ยเราก็จะโดนวิบากของเขาเนี่ย จากที่เขาจะต้องโดนสิบปีเนี่ยเราจะต้องซวยไปกับเขาห้าปีฉะนั้นพวกหมอดูหรือว่าการที่เราจะไปทักใครเงี้ยโดยที่เราไม่รู้เรื่องของ กฎของจักรวาลนะคะ เขาจะบอกให้เราพูดได้แค่ไหน เราก็พูดได้แค่นั้น ส่วนไอ้ความที่ว่าเราไม่พูดเนี่ย แสดงว่าผู้นั้นเนี่ยยังไม่ถึงวาระที่จะได้ชำระกรรมก็คือต้องโดนวิบากอย่างนั้นอยู่ ฉะนั้นจะบอกว่า ผู้ที่รับฟังในเรื่องนี้ บอกแล้วว่าใครที่ติดวิบากอะไรเนี่ยให้แก้อะไร ส่วนเรื่องความรักให้แก้ยังไง โดนของให้แก้ยังไง ก็ไปแก้ตามนั้น ถ้าเกิดว่าวิบากกรรมของเธอเนี้ยเบาบางลง กรรมเนี้ยมันก็จะเบาบางตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าทำทีเดียวแล้วหาย เพราะทำมาหลายชาติไม่ใช่แค่ชาติเดียว แล้วทำให้เขาทุกข์ทรมานในหลายๆครั้ง อย่างยาวนาน ไม่ใช่ว่าทำทีเดียวแล้วมันหายนั่งสมาธิแค่ชั่วโมงเดียวแล้วคุณดีขึ้นมันไม่ใช่ มันต้องต่อเนื่อง แล้วก็พยายาม ขอขมากรรมอย่างจริงใจ แล้วก็ส่งบุญให้เขาปลดเปลื้องภาระของเขาที่เขามาแค้นมาโกรธมาอาฆาต ส่งกลับคืนที่เดิมคืนสู่ความเป็นปกติ อย่างเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่ร่องเดิม แล้วก็จะพาพวกคุณเนี่ยเข้าสู่กระแสของพระนิพพานได้ โดยที่ไม่มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือพลังงานความมืดดึงรั้ง พวกที่ไปรับขันครอบครูหรือว่าขายดวงจิตให้กับพวกพญามารเนี่ยบอกไว้เลยว่าเป็นพวกที่ ด้านมืดอ่ะเป็นผู้จองคุณไว้แล้ว ถ้าเกิดว่า ทำกรรมมากนรกก็ไม่รับจะไปอยู่กับพวกมาร พวกมารก็ ถ้าอย่างเทวทัตเนี่ย ตกนรกยาวนานใช่ไหม พระพุทธเจ้า ท่านมาตรัสรู้และปรินิพพานเป็นล้านล้านพระองค์ เทวทัตก็ยังไม่ขึ้นมา แต่เมื่อเขาหมดวาระกรรมแล้ว เขาจะได้ไปเป็นถึงพระปัจเจก แล้วเป็นพระปัจเจกแล้วเป็นยังไงก็ต้องจะได้ไปเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตใช่ไหม พระโพธิสัตว์พระปัจเจกแล้วก็พระพุทธเจ้า แต่ว่าผู้ที่หลงไปเป็นพวกพญามารหรือขายจิตวิญญาณให้กับพวกพญามาร เพื่อต้องการแบบว่าอยากรวยในชาตินี้ อยากประสบความสำเร็จ แต่ ไม่ทราบถึงผลวิบากกรรมที่จะตามมา พวกเล่นของทั้งหลาย ถ้าไม่สำนึกในชาตินี้นะ แล้วกลับตัวกลับใจ จะถูกดึงไปเป็นพวกพญามาร แล้วจะได้รับกรรมมากกว่าเทวทัต ถึงล้านล้านล้านเท่า บอกไว้เลยว่ามากกว่าเทวทัต เทวทัตยังมีข้อดีคือก่อนตายเนี่ย ได้สำนึกผิดและขอขมากรรมพระพุทธเจ้า แต่พวกที่ทำกรรมหนักนรกไม่รับไปเป็นพวกเดียวกับพญามารซึ่งหนักกว่า แล้ว พญามาร ในชาติที่ เจอกับพระพุทธเจ้าเรานี้นะ เขาก็ได้สำนึกผิดในพระพุทธเจ้าเราและได้ขอขมากรรม ก่อนที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยจะได้ดับขันธ์ปรินิพพาน พญามารองค์เนี้ย เขาก็คือพระโพธิสัตว์ เขาก็ได้กลับมาอยู่ในพระรัตนตรัยและได้บำเพ็ญบารมีในอนาคตกับข้างหน้าที่มีพระพุทธเจ้าสิบพระองค์ พญามารที่มาขวางพระพุทธเจ้า บอกว่าท่านอย่าได้ไปบวชเลยเดี๋ยวท่านจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิพญามารองค์เนี้ยเขาได้เปลี่ยนสถานะแล้วไม่ได้เป็นพญามารแต่เป็นเทวดาในชั้นที่แบบว่าอยู่ในชั้นดุสิตเพื่อพัฒนาตัวเองไปเป็นพระพุทธเจ้าในกัปที่มีพระพุทธเจ้าสิบพระองค์อันนี้ก็เรื่องของ การที่ว่าหลงผิดแต่ว่าถ้าได้สำนึกผิดก็ยังกลับเข้ามาสู่ร่องได้แต่ผู้ที่ไม่สำนึกผิดกระทำกรรมให้ยิ่งยวดขึ้นไปนะก็จะยาวนานไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ภพพญามารเนี่ยมันอัดแน่นอยู่ในความมืดนะเหมือน สะดือของมหาสมุทรคือมีความลึกและอัดแน่นยังไงก็จะมีความรู้สึกเช่นนั้นแล้วก็จะดำมืดและเย็นเฉียบ ก็จะเป็นเรื่องของ มิติพญามาร ใครอยากจะถามอะไรอีก พวกจอมยุทธทั้งหลายชอบเล่นของก็เชิญไปเป็นพวกพญามารพวกที่ไฟดีก็เข้าสู่กระแสพระนิพพาน ตุ๊กสี่สิบ แฟนห้าสิบสี่ เราสองคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่ามีโอกาสค่ะเป็นคู่บุญคู่วาสนากันนะคะแต่ว่าที่เหตุที่ต้องพลัดพรากจากกันก็เป็นเรื่องของ เพราะเราไม่เข้าใจกัน <laughs> ต้องฟังเพลงนี้บ่อยๆแล้วก็หันมารู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ยมีข้อเสียเรื่องไหนเนี่ยก็ให้เบาลงให้ใจเย็นลงแล้วก็จะกลับมาสู่ความเป็นปกตินะคะ